สวัสดีครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของแหลมแท่นบางแสนชลบุรีนะครับ ที่เป็นสะพานที่ยื่นออกไป ในทะเล สะพานที่ยื่นออกไปในทะเลมีศาลาพักร้อน
โอ้เข้ามานี่เย็นดีนะ
เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับของ
อ๋อเราเคยมาเดินตรงนี้นะ
บางแสน เขาเรียกว่า
ตอนที่มันสร้างใหม่ๆ
จุดชมวิวแหลมแท่น
อืม
ครับ ลองชมบรรยากาศ ได้เลยครับ
อุตส่าห์กูยืนเฝ้าเลยดิกูคิดว่ามึงบอกคือกับกูแล้วปกตินั่งสิ กูยางมาแล้วดิ ว่าสิปล่อยให้มันหนึ่งอะนะมันก็ตั้งใจเห็ดไหม
ดูท่าทางมันจะเล่นเราแล้วใช่ไหม
ใช่ เลยรอเอาตัวสี่ตัวนี่ยังไงกูก็ต้องได้สี่ตัวนี่แหละ
<laughs> อ่า
เพราะเสียเงินตั้ง500แล้ว
อืม
มันไม่ซื้อเลยอ่ะขายของไม่ซื้อ
ดูท่าทางไม่ซื้อ
นะ
ดูท่าทางไม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ซื้อเลยล็อกแรกแล้วจะเอาปูนั่นให้เฮาแล้ว ปูที่มันหนึ่งใบไหมพอ
อ่า
ไม่ไหว ขายของแบบนี้ ไม่ซื้อกับลูกค้า อีน่านี่ขายของไม่น่าเราซื้อดีกว่านะซื้อกินไม่หมดนะ คดกินไม่นานแล้ว
เขาไม่สนหรอก
หรือว่าคดมันได้เยอะ
โคตรโคตรมันได้เยอะกว่า
อีนางเป็นคนที่บ่มาคนโกหกละตัวนะแล้ววันนี้ เราจะไปทำซะเองมันก็ไม่ใช่นะ
นี่หลอดไฟหรืออะไรหลอดไฟอ่ะ
ไม่มีอะไรมั้งอ๋อเอาไฟไฟนั่นนะ
เอามุมไหนบอกมันเลย
มุมนี้แหละเนี่ยมุมตึก เอากล้องเข้าไปปะกล้องเข้าเดี๋ยวไปตั้งกันเดี๋ยวว่าหล่นนั่น
หึ
อะไร เขา ย้อนไหม ไปทางโน้น
หน้ากากออกด้วยไหม
ทางโน้น
อ๋อ กระโดดกระโดด ด
ไม่รู้เอาหนึ่งสอง
ได้ไหม
ตกอะไรนะตกปลาหรือตกอะไรนะ ปลาอะไร ปลาไอ้ตัวเล็กๆนั่นเหรอ
เออ ปลาฝูงปลาไอ้ ปลาต้นเหลือง อืม ไกล
ดูที่ตกได้ว่าอยากจะดูตัวปลา เดินแบบไม่ร้อนเลย นั่งตกเลยแต่ กลางร่มตกเลย ตรงนี้ก็ตกด้วย อยากจะดูตัวปลากับเขามั่งเนี่ย อ่ะตกนี้ ได้ยา กดไปตั้งไกล ลุ้นลุ้นด้วยตกอะไรคะตกปลาเหรอ ลุ้นมีลุ้นด้วย
โอ้ยร้อน
ตัวปลากับเขา
อยากเห็นตัวปลาก็รอดูดิ
ไม่ได้แล้ว ได้ค่ะ
โอ้ได้แล้วตัว
ตัวแล้ว
ได้เห็นตัวปลาแล้ว
มีลุ้นมีลุ้น
<laughs> เออน่ารักดีว่ะเฮ้ย น่ากินว่ะ
ระวังระวัง อันนี้ไปทำอะไรกินคะไปทอดเหรอ
ก็ แกงส้มอย่างนั้น
อ๋อแกงส้ม
ว่าสิได้นะเป็นตาฮ้อนว่ะ
อันนี้รู้สึกจะชอบ ความชอบไง
เอ๊ะนั่ง เย็นๆท่าหน่อยกัน
ความชอบที่โตความชอบ